อันนี้คือเป็น Money Management นะ ก็คือว่าเราวางเงินเทรดเท่าๆกันเนี่ย ประมาณ 300 เหรียญเห็นไหม อย่างละ 300 เหรียญนะ อย่างละ 300 เหรียญเห็นปะ เนี่ยฮะ แดง 2 ตัว เขียวตัวหนึ่ง แดง 3 ตัวเขียวตัวหนึ่ง มันก็ถ้ามันเขียวมันก็จะ cover ไอ้ตัวที่มันแดงอยู่แล้วนะครับ ก็ประมาณนี้นะ ลอง ทำ Money Management กันดูนะครับ อันนี้สำคัญมากๆนะ มันเป็น key to success เลยนะครับ คือ ถ้าเราวางเงินเท่าๆกันเนี่ย ตัว มันไม่มีทางที่แบบกราฟที่มันเป็น pattern ขาขึ้นเหมือนกันหมดแล้วมันจะพลิกทางหมดเลยอะมองภาพไหม นะครับ นี่คือกลยุทธ์ของ professional trader นะครับ ก็ประมาณนี้ลองเอาไปปรับใช้กันดูนะ ก่อนถึงวันเรียนจริง